ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่บริเวณที่ว่าการอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยได้มีการติดตั้งตู้พ่นละอองฝอยฆ่าเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า บริเวณทางขึ้นเพื่อเป็นการฆ่าเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ก่อนที่พนักงานและประชาชนจะเข้ามาภายในสำนักงาน นอกเหนือจากการตรวจวัดไข้และบริการเจลล้างมือ โดยนายกองโทพยุงศักดิ์สุวรรณโน นายอำเภอศรีสัชนาลัยกล่าวว่า สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ในปัจจุบันได้มีการแพร่ระบาดในหลายพื้นที่ของอำเภอศรีสัชนาลัย จึงได้มีการรณรงค์ป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ตามนโยบายของรัฐบาล โดยทางอำเภอศรีสัชนาลัยได้ดูแลพนักงานและประชาชนเพื่อไม่ให้ติดโรค จึงได้ร่วมกับทางกิ่งกาชาดอำเภอศรีสัชนาลัยได้จัดซื้อเจลล้างมือและเครื่องวัดอุณหภูมิ เพื่อที่จะคัดกรองผู้มาติดต่อราชการที่อำเภอศรีสัชนาลัย นอกจากนี้ยังได้ร่วมกับทางวิทยาลัยการอาชีพศรีสัชนาลัย คิดค้นประดิษฐ์ตู้พ่นละอองฝอยฆ่าเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ตามร่างกายของประชาชน และเจ้าหน้าที่ที่เดินทางเข้ามาภายในที่ว่าการอำเภอศรีสัชนาลัย ซึ่งสามารถสร้างความมั่นใจให้กับเจ้าหน้าที่และประชาชน และเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ในพื้นที่อำเภอศรีสัชนาลัย